สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เส้นใต้บรรทัดนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่เขียนโดยคุณจิตรกรบุษบาแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า ฉบับประจำวันพุธที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้ให้หัวข้อไว้อย่างนี้ครับบอกว่าแลนสไลด์ขนหัวลุก หมายความว่ายังไง เริ่มต้นอย่างนี้นะครับคุณจิตรกรหยิบยกเอาวันที่ 14 กุมภามาเป็นจุดเริ่มต้นกันเลย ใช้คำว่า 14 กุมภาพันธ์ 2566 เนี่ยนะครับ แนวหน้าออนไลน์เขาได้โปรยหัวข้อข่าวว่าแลนสไลด์สะดุด แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายตกใจ แล้วก็ตามด้วยคำพูดที่บอกว่าไทยสร้างไทยดูดแดงอุดร ฉะบางพรรคพอชนะ แล้วลืมสัญญา นี่เป็นโปรยหัวข่าวนะครับ ในเนื้อข่าวเนี่ยมีรายละเอียดอย่างนี้ครับบอกว่านายโชคเสมอ คำมุงคุณ ซึ่งเป็นรองเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทยและเป็นว่าที่ผู้สมัครของพรรคในเขตจังหวัดอุดรธานีเขต 4 โชคเสมอเนี่ยได้เปิดเผยถึงกรณีที่คนเสื้อแดงจังหวัดอุดรธานีบางส่วนได้ประกาศตัวว่าจะเข้าร่วมทำงานกับพรรคไทยสร้างไทยนะครับ โดยโชคเสมอบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าพี่น้องคนเสื้อแดงที่นำโดยนายจันดีพิมพ์แสงซึ่งเคยเป็นประธานนปช.อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี นายจันดีเนี่ยได้ร่วมกับพี่น้องคนเสื้อแดงอีกจำนวนมาก ประกาศตัวที่จะสนับสนุนพรรคไทยสร้างไทย คนเหล่านี้แหละครับคือผู้ที่รักประชาธิปไตย คนเหล่านี้แหละครับคือผู้ที่ออกไปต่อสู้กับเผด็จการ คนเหล่านี้แหละครับต่อสู้จนได้รับฉายาว่าเป็นนักรบราชประสงค์นะครับ เสียสละทั้งทรัพย์สินเงินทองทั้งอิสรภาพ เสียสละทั้งชีวิตเพื่อหวังว่าจะได้ประชาธิปไตยแบบกินได้ขึ้นมา การเลือกตั้งเมื่อปี 2554 เนี่ยกลุ่มนปช.กลุ่มนี้ ได้ให้การสนับสนุนพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง จนการเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ยพรรคการเมืองพรรคนี้ชนะการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ได้เป็นรัฐบาล แต่ปรากฏว่าหลังจากได้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยพรรคการเมืองพรรคนี้ไม่เคยทำตามคำมั่นสัญญาเลยไม่ได้ฟื้นฟูประชาธิปไตยเลยโดยเฉพาะสิ่งที่ทำให้พี่น้องคนเสื้อแดงมีความเจ็บปวดเนี่ยคือเรื่องการออกกฎหมาย นิรโทษกรรมแบบเหมารวม จนทำให้ร่างกฎหมายที่จะเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริงเกิดขึ้นไม่ได้ ทำให้นักสู้เพื่อประชาธิปไตยบางคนเนี่ยต้องเสียชีวิตในคุกนะครับ บางคนล้มละลายนะครับ พี่น้องนปช.อุดรธานีกลุ่มนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนมุมมองแล้วก็เปลี่ยนแนวทางในการต่อสู้หันมาสนับสนุนพรรคไทยสร้างไทยซึ่งมีแนวคิด ในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยให้เป็นประชาธิปไตย แล้วก็ได้ส่งเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของสภาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแม้ว่าจะยังไม่มีสสเลยแม้แต่คนเดียว รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยเป็นฉบับที่คณะเผด็จการรัฐประหารร่างขึ้นมา แล้วเป็นปัญหาต่อการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย โดยมีหลักคิดคือการเลือกตั้งสสรให้เข้ามาทำหน้าที่ เป็นแนวคิดที่ตรงกับกลุ่มนปช.อุดรธานี นี่เป็นคำพูดของนายโชคเสมอนะครับ จิตรกรบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าประการที่หนึ่งเนี่ยน่าคิดนะครับ น่าคิดว่าในเมื่อคนเสื้อแดงกลุ่มต่างๆเขาเริ่มมีความเจ็บปวด แล้วก็สื่อสารความเจ็บปวดจากการถูกรัฐบาลในเครือข่ายของทักษิณหลอกใช้และหาประโยชน์แต่พอหมดประโยชน์แล้วก็ทอดทิ้งเข้าไป เหมือนกับปล่อยแมวปล่อยหมาเลยให้ไปเผชิญกับโชคชะตาดุจหมาแมวจรจัด ยุทธศาสตร์หวนกลับมาออดอ้อนอุ้มโอคนเสื้อแดงหวังว่าจะแปลเป็นคะแนนตามแบบแลนสไลด์เนี่ย น่าขนหัวลุกแค่ไหนครับสำหรับทักษิณ โดยเฉพาะเมื่อทักษิณเนี่ยยังเลือกใช้บริการของณัฐวุฒิใสเกื้อ ซึ่งเป็นคนที่ได้ประโยชน์จากทักษิณมากกว่าใครในหมู่คนเสื้อแดง ถามว่าณัฐวุฒิมีปัญญาไหมครับที่จะดึงคนเสื้อแดงเนี่ยกลับมารองมือรองตีนให้กับทักษิณชินวัตรมีปัญญาที่จะดึงมาได้แค่ไหนครับ นี่เป็นคำถาม ประการที่2นะครับ จตุพรพรหมพันธ์ ได้พูดใน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน พูดอยู่ตอนหนึ่งใช้ชื่อตอนว่าตีมึน จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าทักษิณชินวัตรเนี่ย ควรจะมีสัจจวาจาสักครั้งหนึ่งเถอะ กับการจะเดินทางกลับประเทศไทยให้ได้เสียงแลนสไลด์ เป็นสัจจวาจาด้วยการแถลงเป็นเดิมพัน ให้ชัดเจนก่อนนะครับว่าจะกลับก่อนการเลือกตั้ง หากไม่กลับเนี่ยประชาชนไม่ต้องเลือกเพื่อไทย หรือถ้าจะเลือกกลับหลังเลือกตั้งก็ได้นะครับแต่แถลงให้ประชาชนรับรู้เลยนะครับ ถ้าไม่กลับให้ประชาชนมาไล่รัฐบาลเพื่อไทยได้เลยเดิมพันกันไปเลย ในเมื่อประกาศว่าจะกลับบ้านแต่ไม่รู้จะกลับวันไหนแต่เป็นคำประกาศที่กลายเป็นปัญหาการชุบชีวิตให้กับพลเอกประยุทธ์ไปแล้วเนี่ย ดังนั้นเอากันแบบแฟร์ๆไหมครับไม่ต้องมีอะไรสลับซับซ้อนหรอกครับ ทักษิณออกคลับเฮาส์ครั้งหน้าเนี่ยประกาศเลยสิครับ ประกาศเลยครับ ว่าจะกลับก่อนการเลือกตั้ง ถ้าวันเลือกตั้งแล้วยังไม่กลับพี่น้องประชาชนไม่ต้องเลือกพรรคเพื่อไทย ส่วนผลลัพธ์จะเกิดอะไรขึ้นจะพังแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย ขอเถอะครับเพื่อให้เป็นสัจจะวาจาของทักษิณสักครั้งหนึ่ง หรือถ้าหากว่าจะกลับหลังเลือกตั้งก็แถลงมาด้วยนะครับว่าจะเป็นวันไหนหากไม่กลับ ถ้าเกิดเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ขอให้ประชาชนออกมาไล่รัฐบาลได้เลยทั้งหมดนี้แหละครับต้องเดิมพันกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาสิครับเพื่อแลกกับเสียงแลนสไลด์นะครับ นี่เป็นคำพูดของจตุพร ส่วนคำถามยอดฮิตว่าพรรคเพื่อไทยจะรวมกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่เนี่ย จตุพรตอบว่าอย่างนี้ตอบว่า เพื่อไทยไม่เคยตอบ หรือตอบก็ตอบไม่ตรงคำถามอยู่เสมอๆนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นผมจะถามทุกวัน ถามเพื่อให้ได้คำตอบชัดเจน และตรงคำถามด้วยนะครับทั้งก่อนและหลังการเลือกตั้งว่าจะจับหรือไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐ เพราะฉะนั้นเมื่อเพื่อไทยต้องการเสียงแลนสไลด์เนี่ย คุณต้องมีคำตอบที่ชัดเจนมาเป็นเดิมพันนะครับ สถานการณ์การเมืองในขณะนี้มีการตีมึนกันทั้งกระดานนั่นแหละครับวันนี้ต้องนับพลเอกประยุทธ์เริ่มต้นที่เสียงรองรับอยู่ที่250เสียงแล้วนะครับ มาจากสวนั่นแหละครับ ถ้าหากว่าหลังการเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์ไปต่อไม่ได้ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เสียงสวจะอพยพมาหนุนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งขณะนี้เนี่ยทำตัวเป็นนักการเมืองคือยอมได้ทุกอย่างเพื่อ ให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีสักครั้งหนึ่ง ผมไม่ต้องการให้ประชาชนเนี่ยมาโดนทักษิณหลอกเหมือนกับที่ผมเคยโดนหลอกมาแล้ว เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับผมก็เชื่อครับว่าเพื่อไทยเนี่ยจะสร้างปรากฏการณ์ให้ประชาชนยอมรับพลเอกประวิตรได้นะครับและเมื่อเพื่อไทยจับมือกับพลังประชารัฐคนที่เป็นนายกจะชื่อพลเอกประวิตรก็เลยต้องพยายามนำเอานายสุรเกียรติเสถียรไทยเนี่ยเอามาข่มพลเอกประวิตร เพียงแต่นายสุรเกียรติเนี่ย จะรับหรือไม่รับเท่านั้นแหละครับ ปรากฏการณ์ทางการเมืองนี้เนี่ยนะครับ เอาตรงๆก็คือเห็นแล้วก็รับรู้มาทั้งกระดานจนหมดแล้วนะครับว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นแล้วประชาชนกำลังจะโดนต้มอีกแล้วนะครับ ถามกันจริงๆสักครั้งนะครับว่าทำไมทักษิณไม่ตอบ ทำไมไม่ตอบว่าจะจับมือกับพลเอกประวิตรหรือไม่ ตอนนี้ทักษิณเนี่ยเป็นหมูในอวยของพลเอกประวิตรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพลเอกประวิตรเป็นคนมีบารมีผมเชื่อว่าการจับมือกันเนี่ยเป็นเครื่องต่อรองกันกับคดีจำนำข้าวภาค2นะครับ ถ้าหากว่าทักษิณเบี้ยวคงโดนเล่นงานแน่ๆแหละครับการที่ผมถามว่าจะจับมือกับพลังประชารัฐหรือไม่เนี่ย ไม่ใช่เผาพรรคเพื่อไทยนะครับแต่มันจะเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำไปเพราะว่าผมไม่ต้องการให้เพื่อไทยเนี่ยโดนไฟไหม้ครับ เนื่องจากประชาชนเขาอาจจะผิดหวัง คำถามของผมจึงเป็นการป้องกันอนาคตและแสดงความแฟร์กับประชาชนด้วย ถ้าเกิดเพื่อไทยยังไม่ตอบคำถามมันก็จะยิ่งน่าสงสัยมากขึ้นผมก็จะถามเรื่องการจับมือกับพลังประชารัฐผมจะถามทุกวันเนี่ยแหละครับเนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่วิกฤตใหญ่จึงต้องทำให้มีความจริงเกิดขึ้นกับพรรคการเมืองต้องจับให้มั่นคั้นให้ตายเพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อไทยสุจริตใจแล้วเนี่ย บอกมาสิครับ มันจะได้เกิดประโยชน์กับพรรคเพื่อไทยเองนะครับ ทั้งหมดนี้คือประการที่2นะครับ ประการที่3ครับ จิตรกรบอกว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ขยี้ทักษิณของจตุพรเลย เนื้อเนื้อเน้นเน้นเตะตัดขาแลนสไลด์ให้ล้มพังภาพได้อย่างตรงจุดที่สุด จตุพรเนี่ยตีแผ่จนเห็นชัดเจนว่าการเมืองแบบทักษิณเนี่ยมันคือการเมืองที่ทุจริต มันคือการเมืองที่ทรยศ มันคือการเมืองที่หักหลัง มันเป็นการเมืองที่เอาประโยชน์ของตนและโคตรญาติเนี่ยเป็นเป้าหมายหลัก พลันที่ทั้งทักษิณและลูกสาวคือแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งพล่ามกับคำว่ากลับบ้านบ่อยๆเนี่ย คนก็เริ่มจะเห็นสันดานทางการเมืองของคนตระกูลนี้แดงแจ๋ชัดเจนขึ้นมาทันทีนะครับ ประการที่4ครับ อีกทางหนึ่งคำว่ากลับบ้านของทักษิณเนี่ย มันกลายเป็นผีนะครับคอยหลอกหลอนคนกลุ่มหนึ่งจนลุงตู่กลับมามีความศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งหนึ่งในฐานะที่เป็นยันกันผีตามความเชื่อของคนกลุ่มนั้น แต่แทนที่ลุงตู่จะได้เปรียบกับกระแสนี้เนี่ยกลับมีการผลักดันแบบลอยลำก็มาเจอสวบ้าๆบอๆจำพวกหนึ่งที่ไปกระตุ้นแรงฮึดสู้ของฝ่ายทักษิณขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ด้วยการประกาศว่าจะไม่โหวตให้อุ๊งอิ๊งทั้งที่การเลือกตั้งยังไม่ทันจะเกิดขึ้นเลย ประการที่5ครับนายไพศาลพืชมงคล ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับบอกว่าระวังเรื่องสวดับฝันเพื่อไทยอาจจะเกิดผลด้านกลับแล้วหนุนกระแสแลนสไลด์ก็ได้ เหตุผลที่ไพศาลให้ไว้เนี่ยคือข้อ1สวปัจจุบันนี้มาจากการแต่งตั้งของคสช.นะครับ จึงต้องถือว่าเป็นตัวแทนของคสช.แต่บางคนก็อ้างว่าสวเนี่ยเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเพราะว่ารัฐธรรมนูญเขียนอย่างนั้น การอ้างอย่างนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับกรณีที่กฎหมายคุ้มครองสัตว์น้ำให้ถือว่าบัวเป็นสัตว์น้ำนั่นแหละครับ ทั้งที่บัวเนี่ยเป็นพืชนะครับไม่ใช่สัตว์ใครจะอ้างว่าบัวเป็นสัตว์ก็จะเป็นเรื่องที่ขำๆสุดประมาณนั่นแหละครับ เหตุผลข้อที่2ครับ แหล่งที่มาของสวเนี่ย มาจาก6สายด้วยกัน มีสายลุงตู่ มีสายลุงป้อม มีสายบ้านใหญ่ที่เลือกเข้ามาแล้วให้คสช.เลือกอีกทีหนึ่ง มีสายแปะ สายไพ่ฝาก และก็สายข้าราชการประจำไม่มีสวคนไหนเลยนะครับที่จะเป็นตัวแทนพูดแทนสวทั้ง250คนได้ หรือแม้แต่กระทั่งพูดแทนแต่ละสายยังไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวที่ออกมาว่าสว250คนแลนสไลด์เทไม่เอาคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย เป็นการดับฝันพรรคเพื่อไทยอย่างนั้นแหละครับ มันฟังได้เพียงว่าสวท่านนั้นเนี่ยจะไม่โหวตให้กับคุณอุ๊งอิ๊งก็เท่านั้นเองนะครับ นี่เป็นเหตุผลประการที่2เหตุผลประการที่3ครับ ระวังจะเกิดเป็นบูมแมลงสวนกลับขึ้นมานะครับคือประชาชนเนี่ยจะร่วมใจพากันไปเทคะแนนเสียงให้กับพรรคเพื่อไทยแล้วก็พันธมิตรจนได้เสียงเกิน376เสียงขึ้นมา ตอนนี้กระแสแลนสไลด์เนี่ยกำลังลามอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก แล้วก็ล่าสุดครับข้อมูลของ Google Trend ที่เพื่อไทยได้รับคะแนนนิยมในกรุงเทพมหานครถึง62%เนี่ยนะครับ กระแสเพื่อไทยที่กำลังบูมขึ้นในภาคใต้ มองข้ามไม่ได้อย่างเด็ดขาดกระแสแลนสไลด์กำลังขยายไปทั่วประเทศและยังไม่แน่ว่าก้าวไกลจะไปตัดกระแสนี้ได้สักเท่าไหร่นะครับ เหตุผลประการที่4ครับ ขณะนี้สวหลายท่านเนี่ยต้องการที่จะต่อรองเพื่อขยายวาระของสวออกไปอีก5ปี เพราะฉะนั้นจึงต้องสร้างเอกภาพสวทั้ง250คนเอาไว้ก่อน ตอนนี้กำลังเคลื่อนไหวประสานกับสองลุงปลองดองแบ่งกันคนละครึ่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นนายก ครึ่งละ2ปีนะครับไม่ใช่ คือถ้าเกิดว่าพลังประชารัฐมีเสียงมากกว่ารวมไทยสร้างชาติก็จะโหวตให้ลุงป้อมเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าเกิดรวมไทยสร้างชาติได้สสมากกว่าพลังประชารัฐก็จะร่วมกันโหวตให้กับลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีประเด็นนี้เนี่ยมันยังไม่ลงตัวนะครับเพราะว่าพวกที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งเป็นสายบ้านใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่เอาด้วย บางสายก็เห็นว่านี่เป็นเพียงแค่กลอุบายในการสร้างภาพว่าลุงเนี่ยเป็นขั้วการเมืองที่เป็นแกนในการจัดตั้งรัฐบาล ทั้งที่สภาพเนี่ยมันกลายเป็นไผ่แยกกอไปแล้วเป็นน้ำแยกสายไปแล้วก็ดังที่รู้กันนั่นแหละครับว่าลุงป้อมเนี่ยไม่ยอมที่จะเป็นคนแบกเสลี่ยงให้กับท่านขุนได้นั่งอีกต่อไปแล้วนะครับพอแล้วครับไม่เอาแล้วครับไม่เป็นคนแบกเสลี่ยงอีกต่อไปแล้วนะครับ นี่แหละครับจิตรกรก็เลยสรุปอย่างนี้คุณผู้ฟังที่รักครับ สรุปว่าคำว่าแลนสไลด์เนี่ย ยังคงเป็นเรื่องขนหัวลุกของคนทั้งสองฝั่งอยู่ คือฝั่งที่ทักษิณบงการได้กับฝั่งที่ไม่เอาทักษิณ การเมืองที่เอาความโกรธความเกลียดความกลัวเป็นตัวนำเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ประชาชนและประเทศชาติต้องสูญเสียตัวเลือกดีๆไปอีก4ปีหรือไม่ เพราะว่ามัวแต่กลัวลุงตู่จะแพ้ทักษิณ หรือว่าจะชนะหรือว่า3 ป.จะกลับมา ก็เลยช่วยกันปั่นกระแส จนไปบีบอัดความคิดคนให้ต้องเลือกแค่2ตัวเลือกนี้เท่านั้น จะได้เทคะแนนผ่านบัตร2ใบให้หมดโดยที่ไม่ได้แยกแยะหรือพิจารณาตัวบุคคลหรือสสเลยไม่ว่าชั่วหรือดีก็ตามถูกกาหรือไม่กาเพราะว่าใครจะเป็นนายกไอ้นั่นจะอยู่ไอ้นี่จะมาจนได้สสเขตห่วยๆที่ไม่เคยดูแลพื้นที่ไม่เคยมีปากมีเสียงนั่งแดกเงินเดือนฟรีๆ4ปีสบายใจเฉิบเหมือนกับ4ปีที่แล้วมานี่แหละครับ แลนสไลด์ ว่าขนหัวลุกแล้วเนี่ยนะครับสสประเภทเห็บหมากาฝากพวกนี้เนี่ยหน้าขนหัวลุกยิ่งกว่าแลนสไลด์อีกนะครับ